บอกว่าต้น
กลิ่นหอมมากค่ะยืนอยู่ตรงนี้หอมมาก
กลิ่นหอมมาก ต้นตำรับนี่ก็คือมาจากเมืองหงสาวดีหรือคนมอญเรียกว่าห้องซาวตัว
อ๋อ อ๋อ
อะไรนะ ประเพณีนี้นะก็เก่าแก่มากหลายร้อยปี
ค่ะ
ซึ่งก็นับถือกันมาเป็น
โอ้แถวนี้ก็หลายร้อยปีก็รัชกาลที่ห้าประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ร้อยกว่าปีเฉพาะวัดนี้นะฮะแต่ประเพณีนี้เนี่ย
ค่ะ มีมานานมากแล้ว
มีมานานมากแล้วหลายร้อยปีแล้ว
ต่อไปเป็นการพรมน้ำมนต์แล้ว
ครับก็ต่อไปก็ พรมน้ำมนต์ที่ พรมน้ำมนต์ให้รถเครนด้วยรถเครนที่มายก
<laughs>
ครับเดี๋ยวเราดูซิจะขึ้นแบบไหนเราจะได้
ค่ะ
ร่วมบุญเราก็ร่วมบุญไปแล้วนะเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ
ได้นะมาเราออกเนี่ยมา ออกมาก่อน นะครับ เดี๋ยวกำลังจะยกขึ้น
เราไปอยู่นู่น
เดี๋ยวเราไปยืนที่ร่มๆก่อนร้อนมากการพิธี
ได้ขึ้นสู่แท่น
ขึ้นสู่แท่นเพื่อที่จะยก
เพื่อที่จะทำการ
ค่ะ ยก
จับสายสูตรนะครับนะเพื่อ
หงส์
หงขึ้นยอดเสา
ที่จะ เชิญหงส์ขึ้นประดิษฐาน เชิญหงส์ทองขึ้นประดิษฐานบน
บนยอด
เสาหงส์ของเรานะครับ ในเวลานี้ขอกราบอาราธนานิมนต์ รองประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
ครับ การเนี้ย
ท่านพระครูอาทรปทุมกิจเจ้าคณะแขวงคลองสามวาเจ้า
เขาให้มาแตะ
อ๋อ
วาดวัดบัวแก้วสถาธรรมท่านพระครูธำรงวงศ์วิสุทธิ์ รองเจ้าคณะแขวงคลองสามวาเจ้าวาดวัดสุทธิสะอาดได้
ก็มีแต่พระผู้ใหญ่นะที่มาเป็นประธาน
ค่ะ
เพื่อที่จะยกเสา
ร่วมประกอบพิธี
หงทองขึ้นบน
สายสูตรกับพระเดชพระคุณพระธรรมวชิร
จากหลายๆวัด
จากหลายๆวัด
มุนีนะครับในเวลานี้ในประธานสงฆ์ในเวลานี้นะครับเพื่อที่จะได้ทำการ ยก เสาหงส์ทองของเราหงส์ทองของเราขึ้นสู่ยอดเสาในเวลานี้ ในเวลาที่เป็น สิริมงคลแล้วเอาเจ้าหน้าที่ทำการลั่นฆ้องชัยและทำการโอ สามลาเพื่อเป็นการส่งอาณสัญญาณในเวลานี้ขอเรียนเชิญครับ
อ๋อเดี๋ยวก็จะ มีการโห ลั่นกลองโหด้วย
ค่ะ
ครับพิธี โหเปิดแล้ว เราฮีกันเดียว เป็นไงขนลุกแม่นะคึกคืนนะตื่นเต้นนะ ไม่เคยเจอนะเพิ่งจะเจอครั้งแรก
ค่ะ
ครับนี่ก็ประเพณีชาวมอญเขาจะเป็นแบบนี้นะ
เอาขึ้นแล้วค่ะกำลังขึ้นแล้ว
ครับตอนนี้ก็หงส์กำลังจะ ลอยขึ้นไปแล้วนะลอยขึ้นไปเพื่อที่ขึ้น
ขึ้นแล้วค่ะ
ยอด เป็นไงขนลุกแน่นะคึกคืนนะ ตื่นเต้นนะ ไม่เคยเจอนะเพิ่งจะเจอครั้งแรก
ค่ะ
ครับนี่ก็ประเพณีชาวมอญเขาจะเป็นแบบนี้นะ
เอาขึ้นแล้วค่ะกำลังขึ้นแล้ว
ครับตอนนี้ก็หงส์กำลังจะ ลอยขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นแล้วค่ะ
ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ เข้าไปก็จะเห็นเสาหงส์องค์ตะขาบ เครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านที่สองขอเรียนเชิญท่านกำนันหยิบอักโกศลคุณกำนันหยิบคุณสายหยุดอักโกศลตัวแทนชุมชนมอญคลองสี่ ได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านพระครูสุกิจวิสารวัดทิพวาสนะครับขอเรียนเชิญท่านกำนันครับ ท่านที่สามขอเรียนเชิญคุณสมบูรณ์นินพ้องคุณบุภาแซ่บู้ ทรัพย์สมบูรณ์การโยธาได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านพระครูอาทรปทุมจิตนะครับ ท่านที่สี่ขอเรียนเชิญกำนันวิรัตอินช่วยหรือตัวแทนนะครับตัวแทนท่านกำนันวิรัตอินช่วย คุณสวัสดิ์ พิมพ์ทองตัวแทนชุมชนมอญคลองสาม ได้น้อมถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านพระครูธรรมรงค์วงศ์วิสุทธิ์รองเจ้าคณะแขวงคลองสามวานะครับ ท่านที่สี่ขอเรียนเชิญคุณแม่จันจูบมังมอพร้อมบุตรธิดาและหลาน ได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านพระครูปฏิกาอาทิตย์วัดมะขามจังหวัดปทุมธานีนะครับ ท่านที่ 5ขอเรียนเชิญคุณพ่อลอยเด่นคุณแม่สะอาดจุมังมอพร้อมครอบครัว ได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านพระครูปลัดวรเชษฐ์ วัดประชุมราชนะครับวัดประชุมราช และ ท่านเจ้าภาพที่จะถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ที่จะเรียนเชิญนาวาตรีสุเทพคุณสายพินออมปริศ พร้อมครอบครัวท่านที่ 4ขอเรียนเชิญคุณอาทิพงศ์คุณเบญจวรรณผลเงาะ ท่านที่ 5ขอเรียนเชิญ ท่านที่ 9ขอเรียนเชิญคุณปรีชาจุมังมอพร้อมครอบครัว ท่านที่ 10ขอเรียนเชิญคุณสุชาติคุณกรองจิตจุมังมอพร้อมครอบครัวทั้ง10ท่านขอเรียนเชิญถวาย กับปิยพันธ์ เครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รวมทั้งพระไตรด้วยนะครับทั้งชุดเลยทั้งหมดเลยนะถวายให้กับพระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาเป็นภาษารามัญนะครับทั้ง10รูป10องค์ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทั้ง10ชุดเลยครับขอเรียนเชิญครับ นำเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจน ท่านที่ 1คุณวิราชคุณเดือนเพ็ญปราบใหญ่พร้อมครอบครัวท่านที่ 2คุณอำพลจุบางมอพร้อมครอบครัวท่านที่ 3นาวาตรีสุเทพคุณสายพินออมปริศพร้อมครอบครัว ท่านที่ 8คุณพิสมัยสารผลพร้อมครอบครัว6 7 8นะคุณพิสมัย ท่านที่ 9ถวายรูปที่ 9คุณปรีชาจุมังมอพร้อมครอบครัวท่านที่ 10คุณสุชาติคุณกองจิตจุมังมอพร้อมครอบครัวถวายพระรูปที่ 10ครับ พร้อมหรือยังเอ่ย ใครยังไม่พร้อมยกมืออยู่ยังไม่พร้อมเดี๋ยวสักครู่ เรียนเชิญท่านใดที่ขาดอยู่ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยความพร้อมเพรียงของหมู่ย่อมทำให้เกิดสุขสุขาสังคสะสามัคคี พี่น้องเราทำบุญร่วมกันนะเรียนเชิญใครท่านใดที่ยังขาดอยู่ เอาเชิญเชิญเอาฝักมือยกมือดักฝักมือเรียก ไปถวายเอาลูกหลานไป เอาละ ชุดนี้พร้อมแล้วสาธุ กระเช้าแบนกระเช้าแบนด้วยกระเช้าแบนด้วยทั้งหมดเลยถวายทั้งหมดเลยโยมชุดนี้ถวายทั้งหมดเลยกระเช้าแบน1 2 3สาธุ กับศิลปะและเครื่องจตุปัจจัยธรรมชุดที่ 2นะพนักงานขับรถของพระคุณเจ้าเดี๋ยวรอชุดที่ 2ด้วยนะมีชุดที่ 2อีก ชุดที่ 2นี่ขออนุญาตประกาศรายนามของคณะเจ้าภาพ เบื้องต้นไว้ก่อนนะครับเพื่อความพร้อมเกิดขึ้นแล้วจะได้ มาถวายโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ที่จะถวายชุดที่ 2นะ